ครับสวัสดีหมู่แปดครับสวัสดีครับมาหมู่แปดปานยังกับหมู่แปดนี่นะ
แปด น้องมะผางค่ะ
น้องบักพางค่ะ
อย่างอื่นเซิน
จีเขาจีแล้วค่ะ
เซินซิมข้าวจีค่ะ
ขาดแต่ผู้สาวน้อยบอกคำมาปิ้งนี่นะ <laughs> ยังหุยดีให้ โอ้ยกินทุกร้านทุกร้าน <laughs> เต็มท้องแล้วครับผม อันนี้คือข้าวจี่ครับข้าวจี่ของน้องบักผางครับผม
น้องมะผาง
มา
ลองชิมจ้า
ลองชิมของหนองมะผางนะครับผม จากหมูก็เกาหมูที่ครับผมมาเด้อพี่น้องกินข้าวจีถึงเกาหมูเมื่อแรงนี้จะสู้กินเขาเด้อมากินข้าวจีนะอ้อเด้อครับผม
หมูแปดอร่อยมากมาก
หมูแปดหนองมะผางอร่อยมากๆโอ้ยยืนยันครับผม <laughs> จะเป็นหมูเจ็ดครับผมหมูเจ็ดก็เริ่มปิ้งข้าวจีแล้ว วะนะโอ้ยเพิ่นอยู่ถึงเฮียนกัน อืมถึงเฮียนแตงโอ่งส่งเคียงพี่น้อง กำลังแต่งหน้าแต่งตากัน คุณนะสาวงามหมู่หมู่เจ็ดหมู่เจ็ด อ่าหมู่เจ็ด หมู่เจ็ดก็กำลังจีข้าวจีค่ะ
ชิมหรือยัง
โอ้ยได้ซ่องไหม
ชิมกันเนี่ย
โอ้ยกินซูมือซูมือ สัวสัวฮอตสิบเก้าหมูนี่ได้เก้าไม้พี่น้อง อันนี้คือหมู่เจ็ดนาออที่ครับผม
ค่ะเจ็ดละอ๋อ
หมู่เจ็ดกับนาออคือกันครับผมมาเด้อมาซิมข้าวจีถูกหมู่ถูกหมู่พี่น้องปี <laughs> คุณครับแต่ละหมูก็เริ่มปิ้งข้าวจีแล้วพี่น้อง อันนี้ปิ้งแล้วบอกครับนี่นะ
ค่ะกำลังแต่งหน้าค่ะ
แต่งหน้าค่ะแต่งหน้า
ค่ายค่ะ
แต่งหน้าฟอนแต่งหน้าปิ้งข้าวจีครับนี่นะ
แต่งหน้าฟอนค่ะแต่งหน้าฟอนค่ะ
อืมฟอนพร้อมปิ้งข้าวจีพร้อม
ฟังเจ้าเว้าอยู่
อันนี้หมู
หมูหกค่ะ
หมูหมูหกเป็นบ้านยังนี่นะ
โพน
โพนขายค่ะโพนขายค่ะหมูหกค่ะ
วิทยุหกมื้อ
ขอบคุณครับผมอย่าลืมเบิ้งโทรศัพท์นำเด้อ
ยัง มาถามเลยเลย ที่จะไปซื้อที่ที่ข้าง
ก็เออแมนแมนแมน
ที่ซื้อที่แล้วค่ะไปเซ็นพร้อมกันนะ
ขายแล้ว
นั่นเนี้ยเหตุการณ์ที่โรงพยาบาล
ครับผม ค่ายครับหมูหกคนค่ายกินหรือยังครับข้าวจี่กินหรือยังครับกินแล้วไป พาลูกพาเต้ามาเที่ยวเด้อยังครับ โอ้ได้ได้มุนแรงไฟหุงอามตามแห่งสีงามพี่น้องเพิ่นประดับประดานะคุณนะแสงสีเสียงนะ หมู่หกโพนคายหมู่ห้า หมู่ห้าก็สวยงามพระรามแปดพี่น้องหมู่ห้านี่นะออหรือยังแม่ หมู่ห้า แม่แล้ว
โมเมนเจ้า
ลูกโตเป็นๆนี่แล้วแม่
เป็นเป็นแฮะเนาะก็ตัวโมเมน
ปิ้งหรือยังข้าวจีนะปิ้งหรือยัง
ปิ้งแล้วหวานอยู่ห่างนั้นหัว
เออไปเบิ่งข้าวจีก็เด้อแม่เด้อ เบิ่งข้าวจีค่ะอันนี้คือ อันนี้หมู หมู่ห้านาออนะครับเนาะหมู่ห้านาออจ้า นางลำที่นี่นะ
นางรำค่ะอันนี้ผู้ช่วยค่ะ
ผู้ช่วย
ช่วยหมู่ห้าค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเหรอครับผม
ผู้ใหญ่บ้านยังไม่มาค่ะแต่งตัวอยู่ค่ะ
โอ้ โอ้
ไปแต่งตัวงามๆอยู่ค่ะ
จ้าต้องสมนาส้มตำหมู่ห้าเนาะ
เบิ่งว่าผู้ซอย
ไอ้ผู้
แล้วผู้ใหญ่ที่สำไหน
เออปอนนะ ปฏิวานะ
เห็นบ่เห็นไลฟ์สด
เออตัวเป็นๆเด้อนี่เด้อบ่แม่นวิญญาณเด้อ ข้าวจีหมูฮะข้าวจีหมูฮะอันนี้บ่แม่นของแท้อันนี้บ่แม่นของแท้เลี้ยงหุยนี่บ่แม่นของแท้ของแท้อยู่แก่พี่ของแท้อยู่แก่ฮีพุ่นนะ ทางนั้นก็มีที่
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อืมผู้สาวหมู่
นางรำค่ะนางรำนางรำใจ
เอาเบิ่งนางข้าวจีก่อนก่อนจะเบิ่งนางนำเบิ่งนางข้าวจีก่อน
นางข้าวจีเนี่ย
นางข้าวจีกับเกมองค์ตรงดีให้นะ นางข้าวจีซ้ำนี้นางลำจะซ้ำได้ปะเนาะ โอ้ยนางลำมาแล้วจ้าสวยแล้ว
ขอขอตัวขอตัวค่ะ
ลูกคนสวยกับลูกคนสวยกับ
น้อยจัดการ
นางลำหมู่ห้ากับนางลำหมู่ห้าค่ะโอ้ยไส้กรอก
ผู้ใหญ่
โอ้แม่ผู้ใหญ่นี่เนี่ย
ผู้ใหญ่หมู่ห้าค่ะ
สวัสดีครับผม
ไส้กรอกฝรั่งเบิ่งเอารถค่ะว่าผู้ใหญ่ที่งามซ้ำไหนเมย์ซ้ำนี้ผู้ซอย
โม่หาแต่คน
โอ้ อันนี้คือแม่ของผู้ใหญ่ โอ้ขนาดแม่ซ้ำนี้นะโอ้ยค่อยสิมาเบิ่งแม่อันผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านนี้เนาะมาเบิ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผู้ช่วยอันนี้คือแม่ของผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้ยายผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้ยายผู้ใหญ่บ้าน โอ้ยจะไม่จักมีส่วนรวม
อันนี้ย่าของผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้ก็ยาย
อันนี้ย่าค่ะ
เออครับผมครับผม
ลูกบ้านค่ะ
อันนี้ลูก
อยากมีส่วนร่วม
อันนี้ลูกบ้านจะเป็นจักมีส่วนรวม
ไส้กรอกหมูแม่ผู้ใหญ่หมูห้า
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กดไลค์ให้ตลอดนะคะ
ขอบคุณครับ
กด
ขอบคุณครับโอ้ยหมูฮาจะเป็นคือคืนเนาะหมูฮาเนาะ